สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางนึงครับวันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาทำบัวรดน้ำจากขวดพลาสติกครับตอนนี้ครูขอทำเครื่องหมายบัวครูก่อนนะครับว่าครูจะเจาะตรงไหนบ้างอุปกรณ์ก็มีอย่างนี้นะครับก็จะมีเป็นขวดน้ำพลาสติก1ใบนะครับขนาด 1.5 ลิตรกำลังเหมาะมือเลยนะครับแล้วก็จะมีตะปูเข็มแล้วก็จะมีเทียนไขนะครับตะปูเข็มเล็กๆหรือใครจะใช้ เข็มหมุดก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ตะปูเข็มเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ในการจับนะตอนจุดเทียนกันก่อนเลยนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ในการจับตะปูเข็มครูก็คือคีมเล็กๆนะและเสร็จแล้วครูก็เอาคีมเนี่ยไปลนไฟเพื่อให้เกิดความร้อนที่ปลายเข็มแล้วเราก็เอาขวดเนี่ยมา เจาะรูตรงที่เรามาร์กเมื่อสักครู่นี้นะครับเจาะรูตรงกลางก่อน1รูแล้วก็เป็นริม2ข้างแล้วก็ริมซ้ายขวาให้เป็นกากบาทก่อนนะครับและจากนั้นแนวนี้เนี่ยเราจะมาทำเป็นรูปกากบาทคือเจาะรูเป็นรูปกากบาทไปทางด้านบน3รูล่าง3รูซ้าย3รูแล้วก็ขวา3รูนะครับเจาะให้เป็น กากบาทก่อน อย่างนี้นะครับเจาะไปก็รนเทียนไปเจาะไปก็รนเทียนไปเพื่อจะได้ความร้อนมันจะได้อยู่กับหัวตะปูได้นานๆรนครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสัก3รูครับแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นเนี่ยมันจะเจาะยากนะครับก็เอารนแป๊บเดียวแล้วก็เจาะเลยนะก็ได้เป็นแนวตรงแล้วเสร็จแล้วก็เอาเป็นแนวขวางบ้างอีก ด้านละ3รูนะครับ ก็จะนับรวมทั้งหมดเส้นนี้ก็จะเป็น7รูเส้นนี้ก็จะเป็น7รูเนาะ จากนั้นก็แบ่งครึ่งของฉากอีกส่วนหนึ่งนะครับ ออกมาอีก3รูด้านละ3รูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเป็นรูปดาวออกมาเป็นรูปดาวแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ เนี่ยมองกันชัดๆเลยนะครับ ชัดๆเลยนะ เป็นรูปดาวแล้วใช่ไหมครับทีนี้ในช่องว่างระหว่างดาวเนี่ยเราจะเติมไปอีกรูหนึ่งหรือจริงๆแล้วใครจะเติมอีกหลายรูก็ได้นะครับถ้าต้องการจะให้มีปริมาณของฝอยฝักบัวออกมาเยอะๆนะครับครูเติมแค่รูเดียวพอนะมุมละรูเนาะ ทีนี้เมื่อได้ครบแล้วนะครับอีกรูหนึ่ง เมื่อได้ครบแล้วเราไปลองใช้กันเลยนะครับเอาไปเติมน้ำเลย น้ำนี่จะใช้น้ำธรรมดาน้ำใส่จุลินทรีย์หรืออะไรก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้แน่น ไปใช้กันเลยครับวันนี้ครูจะไปใช้กับผักสลัดของครูนะครับนี่ครับแปลงผักสลัดของครูสวยไหมไว้วันหลังครูจะแนะนำวิธีการปลูกผักสลัดนะครับนี่ครูก็เอามาลดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเป็นฝอยในครัวเรือนเล็กๆของเราเนี่ยปลูกผักเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ใช้ลดได้นะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูสวัสดิ์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ